โอ้พี่น้องใส่รอบดักปลาที่ถ้วยครับผม รถเกี่ยวเกี่ยวมาพอดีเป่งน้ำออก ปลาแลนแต้วเลยครับ ใส่ไว้สองรอบครับผม เบิ่งครับผมพี่น้องเบิ่งโอ้ พี่นี่ปลาลูกช่อนเลยครับผม ลูกปลาช่อนแลนแต้วเลย อู้ปลากระเดิดปลาสลิดปลาเข็ง เพียบ เพียบเลยเพียบเลย เดี๋ยวไปเบื้องหลังกันครับ เฮ้ยยังคือหนูเหรอวะพี่น้อง เซล ปลาเข็ง ปลาสลิดหลุดออกเซล รอยามครับพี่น้อง มือแรงครับ โอ้โหพี่น้องครับผมยามรอบลุงหวันว่ามันหลอดออก นี่ได้มันโดดขึ้นไปเซลอยู่ไหนลุงหวัน อ๋อมันหลอดออกมามันบ่ โอ้มีตัวหน่อยเลยเนาะ โอ้พี่น้องครับ อุ้ยพ่อแม่ลูกประคอไหม สุดยอดเลย เสียวแง่เลยนี่ พูดอ่ะ ปาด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  หลอดกับปิดไว้เลยไปสิ หลอดออกมาแซวเลย เนาะ โอ้ยพี่น้องกับปลาหลอดเบิด
ใส่รอบก็จะสิไปปิดดากมันปล่อยเลยให้มันลุกกับแยงเอาแยงมาไว้
เดี๋ยวแยงมาใส่เอา ใส่ไปปล่อยคือเลยเนาะ โอ้บักหอย บ่ถือกันบ่
ใส่สองสามตัว บ่ได้สักตัวหรอก มันมีข้าว มีกระปิ้นกับพวก
<laughs> บักหอยใหญ่กว่าเอาออกบ่ได้ แม่นครับปล่อยไปเอาแนวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นว่า ปากหางบ้านมาบ่ นั่น บักหอยออกมาแล้วนี่ เดี๋ยวปิดไว้มันเข้าซะกันเด็ดตัว เนาะ ปิดไว้มันเข้าซะ นี่บักหอย ผุ่นเหลืออีกลังหนึ่ง หลังจากตรวจเกี่ยวเขาแล้ว ให้เป็ดมาเล่นเนาะ เล่นให้มันไล่ปลาขึ้นไปเนาะ ปลาเลนเซลเลย พี่น้องผม คือ เมื่อวานมันคือถือหลายๆอยู่ ฮะพี่น้อง มื้อนี้คือบ่มีปลาวะ มาสวยโปวดบ่ นี่ปลาแลนเต็มหน้าเลย เดี๋ยวผมสิไถครับผม หนูก็บ่ได้มาใส่ครับ โอ้นี่ปกหอยพี่น้อง นกปากหางยังบ้านมา ปลา อู้เต็มรอบ โอ้ เต็มรอบพี่น้อง อู้ หู เต็มรอบ ตายเบิด โอ้ยขักแขะ โอ้มีหกบ กบเถาใหญ่ โอ้ เต็มคูพี่น้อง เต็มรอบเต็มคูเลยวันนี้ คักบอ อย่าจืออย่าจือ ใส่ไปครับ โคตรหมานเลยพี่น้องเอ้ย ยอดยอด กบตัวนี้ไว้รอมูมันอีกคอยไปปล่อยในกระช่างครับ คือหักแหน่เลยนะครับพี่น้องเนาะมัน ใส่กรอบทิมไว้เกี่ยวเขาออก หักเลยประธานนี้ เดี๋ยวใส่ทิมไว้ครับผมพี่น้องพอกันคลิปต่อไปกับเบ้าน้องครับผม โคตรหมานครับพี่น้องโคตรหมาน เสร็จเรียบร้อยครับ เต็มรอบ อย่ายื้อ โอ้เต็มคูเลย เน่ามาเลย รอบทั้งฝุ่นมันหลอดออกไปได้หมด ปิดไว้ขึ้นเลย ปลาคอปลาดุกมันหลอดขึ้นทั้งฝุ่น มันหลอดเดี๋ยวปิดไว้แล้ว
มีบ่แมงออก
ไม่ยัง
แมงว่างูหลวงออกว่าอยู่
อัน มันรอดไปแล้วนะมันก็ไปยืนตายว่าทันตัว
กับมันหลอดเนาะกับสิปิดไว้แล้ว
มันไปยืนเขาป้าเฟี้ยงเลย แล้วหนาว
เดี๋ยวเอาปล่อยตัวเป็นๆออกก่อน
นี่แค่พวกกะละมัง
ใช่ครับมัง
แค่น้ำบอกใส่คู่แค่น้ำบอกใส่คู่แล้วก็ใส่กะละมังเรียกออก โอ้ปลาดุกหลายดีเนาะ
บ่มีปลาดุก
ปลาหยัง
มีปลาเข็ง
เจ้าปลาเข็ง
เขียนในปล่อยหลอดว่าเอาดอกตอนนี้ก็ดูเข้าไปก็เก่งใส่กับปลาคอนกินอยู่
เข็งไปปล่อยโลด
มือแรงอะไรมันสิเขา ปล่อยเอาตัวตายไปถอดเนาะ แม่นบ่
ทอด
เอาปล่อยไว้ไปสิในกูมันออกเองบ่
ไหน
ออกอยู่ดอกเนาะ พี่น้องเนาะปล่อยเลยครับ
ก็ตั้งลงเลยตั้งลงในน้ำเลย
ตั้งลงให้มันออกตัวตายมันสิบ่ลอยบ่
มันเสียว่าไม่ปลาดุก
ก็ใส่น่าจะก็คู่เรา
บ่มีปลาดุกคนลอยนะ
บ่มีมีปลาเข็ง ไปออกให้มันต้องไปน้องเนาะเป็นแนวต่อไป ครับผมค่อยว่ากันพี่น้อง